เฮ้ยกว่าจะซ่อมเสร็จนะตอก เสร็จสักทีแน่กว่าจะเสร็จ อ๋อประตูฉันอ้าวเฮ้ยน่าอะไร เฮ้ยนี่มันจะเฟสดีนี่แม่ห้อย เนี่ยพี่จมูกแควกอ๋อ เออ แม่งมากันขบวนเลย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยใส่หน้ากากเฮ้ยนี่มันแบทแมนไอ้ฮะนี่น้องเฟดดี้ครับ ว่าไงวะเพื่อนไม่รู้ ปะปะแยกย้ายแยกย้ายเถอะเออแยกย้าย อืมดีมากดีมาก เฮ้ยแล้วจะเอาไงกันดีเนี่ย ก็ไม่รู้อืม อุ้ย แม่ง <coughs> เออเออเออ เออทำไมไฟฉายไม่ติด มีไหมไฟถ่านไฟฉายคะถ่านไหมโอ้ยเจ้าเด็กนี่น่ารำคาญ นี่อีฮะ หลับซะไม้แหะอยู่กลางหัวกูเว้ยข้างหัวกูเออพูดผิดเออ แม่ อะไรมันขาดแม่เจ้าฟ็อกซี่หรือไง เฮ้ย เงียบ ให้รู้ว่าเป็นใคร โอ้จูสัก ว้ายโง่จริงๆเลยเจ้าฟ็อกซี่เจ้านี่มันช่างโง่เหลือเกิน หากชอบก็อย่าลืมกด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยล่ะ เออ <coughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆของพวกเรา <laughs> เออเออเออจ้ะ